กดปุ่มขวามือทุกปุ่ม จะได้คะแนนเปิดค่าการมองเห็นใน TikTok ฮะ มันจริงป่ะ ใครเคยได้ยินคอนเทนต์หรือคลิปประมาณนี้บ้างครับ จริงๆ การที่เราไปมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปวิดีโอไหน หรือที่เราเรียกว่าไอ้ปุ่มขวามือทั้งหมดนั่นแหละ มีอะไรบ้างมีการกดติดตาม มีการกดใจ มีการคอมเมนต์ มีการเพิ่มในรายการรายการโปรด หรืออะไรทางขวามือนะครับ หลายคนจะสงสัยว่ามันช่วยเปิดค่าการมองเห็นเราจริงเหรอ วันนี้ครับ TikTok ไม่ได้มีคะแนนในส่วนของปุ่มขวามือนะ ซึ่งถ้าเราไปทำแบบนี้กับใคร คนที่ได้เปิดค่าการมองเห็น คือเจ้าของคลิปนั้นไม่ใช่เรานะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะให้ช่องของเราถูกเปิดค่าการมองเห็นเนี่ย ต้องโฟกัสที่คลิปวิดีโอและคอนเทนต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ถึงจะเรียกว่าการเปิดค่าการมองเห็นที่แท้จริง ส่วนใครที่กำลังทำแบบนั้นอยู่นะครับ ให้โฟกัสใหม่นะ เพราะช่องที่เราดี ช่องที่มีคุณภาพ จะนำคนที่ดี จะนำคนที่มีคุณภาพมาติดตามเรานั่นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนรู้เทคนิคนี้แล้วก็อย่าลืมฝากแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ